ฉุดไม่อยู่แล้ว ดัง พันกรเผยลุกไปวัด บอกได้คำเดียว มั่นมากแม่ กำลังได้รับความสนใจจากแฟนๆเลยทีเดียวครับสำหรับนักร้องขวัญใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างดัง พันกร บุณยจินดา หลังเปิดคลิปและภาพขณะที่กำลังร้องเพลงเก่าของตัวเอง แต่หลายคนนะครับแห่โฟกัสที่ความสวยเป๊ะของรูปร่าง และล่าสุดนั้นครับนักร้องคนดังทำตะลึงอย่างต่อเนื่อง โดยเผยภาพขณะไปทำบุญที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร ต้องบอกเลยว่าใครก็เอาแม่ดังไม่อยู่จริงๆ เพราะเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็มสุดๆ ไหนจะหมวกเอ่ยรองเท้าเอ่ยแถมมีพัดเป็น prop เก๋ๆครับติดไม้ติดมืออีกด้วยต่างหาก ซึ่งจะให้เดาว่าหรือเป็นทีมที่นัดกันมาก็คงไม่น่าใช่ เพราะกัลยาณมิตรที่ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้นั้นครับ ก็ใส่ชุดที่เห็นได้ทั่วไป และหลังจากที่แฟนๆนั้นครับได้เห็นชุดนี้ของดัง พันกรครับก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอยากมั่นเหมือนแม่เหลือเกิน และจะมั่นได้แค่ไหนนั้น ไปดูกันได้เลยจ้า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ